วัสดีครับนะฮะสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนะเป็น EP นะครับซึ่งว่าเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับน้องได้นะครับได้มาจากทีมงานจากวัดนะครับ ให้มาจัดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะ ศูนย์จองทั่วประเทศนะครับนะ คนละ15นะฮะคนละ15 20 รายการนะครับ ได้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับเผยแพร่นะครับนะบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้นะครับมีมา15รายการนะครับซึ่ง อาจจะมาเปิดราคาจองวัดนะครับราคาจองวัดแล้วซึ่งนะครับน้อง จะให้นะครับเป็นคู่นะครับนะให้คู่ละ400นะครับไม่ว่าจะเปิดมาเป็นเลขไหน เลขอะไรรายการอะไร หรือรายการบนตะกรุดทองคำ ย้ำใครไวใครได้นะพี่นะย้ำว่าใครไวใครได้นะครับให้เป็นยกคู่เท่านั้นพี่นะคู่ละ400บาทนะครับให้มายกคู่เท่านั้นพี่นะคู่ละ400บาทนะครับ วันนี้มีมาให้เพียงแค่8คู่เท่านั้นนะครับมีมาให้8คู่เท่านั้นนะครับ8ท่านนะครับที่ได้ไปนะครับขอให้โชคดีนะครับพี่เลือกได้เลยนะครับพี่จะเอาจับคู่กับองค์ไหนนะครับขอให้นะใครไวใครได้พี่นะครับไม่ว่าจะเกิดเปิดมาเป็นเลขอะไรเลข code number อะไรเนี่ยพี่โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมารับชมดูนะครับเพราะรุ่นนี้นะครับเป็นซีลเดิมจากวัดนะฮะได้แบ่งจากพี่ๆนะฮะตา ที่อยู่ที่วัดนะครับแบ่งมาให้เผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับขอให้เปิดราคาจองนะครับซึ่งน้องมีรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยพี่นะก็คือคู่ละ400นะครับคือคู่ละ400เลยนะครับนี่ฮะเป็นพระปิดตาจัมโบ้กระดกข้างนะครับรุ่นรวยหมื่นล้านนะครับสร้างเมื่อปีกฐินนะครับเมื่อปีที่แล้วนะพี่นะวัดโพธิ์ศรีสะอาดโซนเกเปะนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นซีลเดิมพี่วันนี้มีมาให้นะครับนะ8-9 คู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยจะแกะให้พี่ได้เห็นกันเลยว่าองค์แรกเนื้ออะไรบ้างเนื้ออะไรบ้างนะครับวันนี้มีมา16รายการนะครับจะได้8คู่นะครับพี่สามารถจับคู่ได้เลยนะจับคู่ได้เลยนะครับถือว่าใครไวใครได้นะพี่นะก็มี16รายการเดี๋ยวเรารับชมรายการที่1กันเลย <coughs> รายการที่1ครับ นี่ฮะ จำนะพี่นะคู่ละ400หมดเลยนะพี่นะผมจะไม่บอกราคานะครับแต่คู่ละ400หมดเลยเดี๋ยวผมมาอ่านรายการให้ดูพี่นะฮะ นี่ฮะ อย่างองค์แรกเปิดมาพี่โคตรโหดนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงธูป9วัดนะครับปิดแผ่นเงินแท้นะกับกุดทองแดง3ดอกเลข code number หมายเลข146เลข code number หมายเลข146นี่ฮะจัมโบ้คนตกข้าง นี่ฮะ นี่ฮะ คู่ละ400พี่องค์นี้200ไปไงท่วมเลยนะอันนี้ได้เป็นกิจ เหมือนกิจกรรมทางวัดนะพี่เนาะเอามาให้นะเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับของปีนี้ก็จะสร้างน้อยแล้วนะครับก็ ตามวาระก็น้อยลงนะครับน้อยลงนะครับ นี่ฮะ รายการนี้เปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อว่านพลายดำนะครับเลขคนเบอร์141ครับเหมือนใบลานนะพี่นะฮะนะตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับรายการนี้นะคือรายการที่2นะครับ นี่ฮะ นะฮะเลือกได้เลยนะพี่นะใครไวใครได้นะพี่นะต้องขออภัยพี่ด้วยนะฮะบางพี่บางท่านอาจจะไม่ทันนะครับนะคู่ละ400 บาทเท่านั้นพี่นะครับมีมา8คู่เท่านั้นนะวันนี้นะครับนะทั่วประเทศไทยพี่นะครับ รายการนี้เปิดออกมา นี่ฮะมีแต่รายการที่เด็ดมาเลยพี่คือเขาคะพี่เนาะคะแบบแบ่งให้พี่ๆทั่วประเทศไทยเลยนะฮะศูนย์สะพานบุญนะฮะศูนย์จองรายการนี้นะครับเลขของเบอร์เลข61นะครับนะรายการที่7ฮะ นี่ฮะ เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะจองไว้นะครับนี่ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะองค์แดงนะครับนะกุดทองทิพย์คู่นะฮะกำไรนะครับเลขคนเบอร์เลข61นะฮะ นี่ฮะรายการที่3นะพี่องค์นี้นะสวยๆเลยนะครับปกติอยู่400-300-400นะพี่นะ วันนี้ให้คู่ละ400ครับได้มานะครับมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะได้มาแค่8คู่นะครับ นะครับเป็น เหมือนไงมาร่วมเผยแพร่พี่นะได้มาแบ่งปันร่วมเผยแพร่นะบารมีหลวงปู่นะครับเป็นงานกฐินของวัดโพธิ์ศรีสะอาดด้วยนะครับแล้วก็ติดตามมาวันนี้พี่นะครับนะเป็นงานใหญ่ของธรรมอุทยานนะครับนะพี่ทาง ทีมงานกรรมการ เขาแจ้งมาแล้วนะครับแจ้งมาเลยเอามาร่วมนี้มาเขามาให้ร่วมเผยแพร่บารมีนะครับนะ ให้เป็นคู่เลยนะครับนะรายการนี้เลขคนเบอร์เลข50นะครับ เนื้อว่านพลายดำนะครับหรือเป็นลานนะครับเนี่ยฮะ กำไรข้อมือคู่ครับนะนี่ฮะรายการที่4นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่5รายการที่5เปิดออกมาครับเนื้อขาวพุทธคุณนะครับเลขคนเบอร์202หามเงินหามทองเลขคนเบอร์202หามเงินหามทองพี่หน้ากลาทองแดงผิวไฟฮะ นี่ฮะรายการที่5ครับ งามๆครับรายการที่5ต่อมาครับรายการที่6ครับ รายการที่6นะครับรายการนี้เปิดออกมาพี่เอาเนื้อดำใบลานพี่เลขหัวเบอร์หมายเลข7นะครับลงยา โรยผงจีวรนะพี่นะหน้ากากเงินแท้ด้วย หน้ากากเงินแท้ครับรายการที่4ก็มาฮะ หน้ากากเงินแท้รายการที่4ก็มาพี่นะครับใครไวใครได้นะพี่เนาะแบ่งกันพี่นะใครไวใครได้พี่นะแค่องค์เมื่อกี้ก็400-500แล้วครับนะฮะผมบอกเลยแค่องค์เมื่อกี้ก็400-500แล้วครับ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมาเนื้อขาวพุทธคุณนะ เลขคนเบอร์179พี่นะตะกรุดเงินแท้2ดอกนี่ครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้2ดอกพี่ท่วมเลยไหม นะครับท่วมเลยตะกรุดเงินแท้2ดอกนะครับ รายการนี้รายการที่6นะครับนะ นี่ฮะ องค์นี้ก็300กว่า400นะพี่นะที่ผมเปิดตอน ได้มานะครับ แต่นี้ขอบังคับพี่นะบังคับนะแต่ต้องส่งคลิปให้เขาด้วยนะครับ นะฮะ เพราะน้องเป็นศูนย์จองสะพานบุญอยู่นะครับ จองดีน้องจองหลายลังอยู่นะครับแต่ต้องส่งให้ทาง ลูกศูนย์ผมด้วยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะรายการที่8เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อยาวาสนา108นะครับเลขคนเบอร์2124เลขคนเบอร์124พี่หน้ากลางทองระฆังนี่ฮะ รายการนี้นะครับรายการที่8นะครับ นะรายการนี้รายการที่8นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่9นะครับแบ่งๆกันนะพี่น้องแบ่งๆกันนะ <laughs> รายการที่9เปิดออกมาพี่โอ้โหแต่ละรายการครับพี่ แต่ละรายการครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับหน้ากากอัปก้าลงยาจีวรพี่เลขเบอร์25องค์นี้จำได้ครับเปิดอยู่500นี่ครับองค์นี้ผมจำได้เลยตอนผมเปิดอยู่400-500ครับ นี่ฮะต้องขอบคุณนะฮะทางพี่ๆนี่ครับ พระอาจารย์ตั้มนะฮะ นี่ โอ้โหที่แม่ตาหยิบมาให้น้องนะขนาดนี้เลยพี่นะครับโอ้โหลูกเพจผมดีใจแน่ดูนะครับคู่ละ400นะครับแต่เปิดแค่เอาไปองค์เดียวก็องค์ละ400แล้วพี่นะครับคุ้มมากนะครับคุ้มพี่นะ โอ้โหขอโอ้พี่ท่านนะฮะลูกค้า ทางเพจนะโชคดีเลยนะครับต่อมาครับโอ้โหแต่ละรายการครับสุดเดือดนะครับรายการนี้เปิดออกมาครับเป็นรายการที่10นะครับรายการที่เลขคนเบอร์317ครับรายการนี้เนื้อขาวพุทธคุณปิดแผ่นเงินแท้ปิดแผ่นทองนี่ครับนะฮะตะกรุดเงินแท้ครับ โอ้โหรายการนี้450ผมจำได้เลยนี่ครับ450ถึงผมเปิดนะครับรายการนี้วันนี้อยู่แค่คู่ละ400ครับท่วมเลยนะครับนะรายการที่10ต่อมาครับรายการที่11รายการที่11เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณ นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวหลักเดียวฮะ หมายเลข3ตัวเดียวหลักเดียวครับนี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่11นี่ฮะ รายการที่11นะครับรายการนี้นะพี่นะ สวยๆนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่นะรายการที่12 รายการที่12ครับเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับปัดเงินนะฮะ เนื้อขาวพุทธคุณปัดเงินพี่เลขคนเบอร์153ครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์153นะพี่นะ อันนี้เป็นของทางพี่ๆที่อยู่ทางนู้นนะครับ ได้ร่วมมาส่งมาเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับให้กับพี่ๆนะครับเป็นราคาจองนะครับให้มาเพียงแค่8คู่เท่านั้นนะครับ นี่ครับคือราคาเดียวกันหมดเลยนี่ครับ ให้8คู่นะครับนะต้อนรับงานใหญ่นะครับเขามีแจ้งมานะครับแจ้งมาคร่าวๆนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีพี่เลขคนเบอร์276นะครับองค์ขาวพุทธคุณนะฮะกำไรข้อมือทองทิพย์คู่นะครับรายการที่13นะครับ องค์นี้สวยๆเลยนะครับจำได้เลยเปิดอยู่400-500นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการที่14รายการที่14เปิดมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดพี่เลขคนเบอร์147นะครับนะ หน้ากากเป็นทองระฆังนี่ครับหน้ากากทองระฆังครับ นี่ฮะรายการนี้สวยๆนะครับรายการที่14นะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์147นะครับ ต่อมาครับรายการที่15รายการที่15เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะสีส้มนี่ครับเลขคนเบอร์1403ครับ เลขคนเบอร์403พี่นะตะกรุดทองทิพย์นะตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับพี่นะครับรายการที่15เลยครับ ต่อมาครับรายการที่16รายการที่16นะครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อวาสนานะฮะพุทธคุณวาสนา108เลขคนเบอร์480เอ้ยเลขคนเบอร์180พี่ปิดแผ่นทองกำลังตะกรุดข้อมือ3โอ้ เอ้ยเงินแท้ตะกรุดทองเงินแท้3ดอกโอ้โหรายการนี้400-500ครับ400-500ครับวันนี้คือที่สุดแล้วพี่ใครชมมี EP นี้คือว่าไม่ใครไม่ได้ชมคือว่าพลาดนะครับคู่ละ400หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะครับคู่ละ400หาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องกราบขอบคุณพี่นะฮะทางกรรมการวัดและทางจัด ทีมงานด้วยนะครับนะที่ส่งมาให้นะครับนะทางลูกเพจผมนะครับสมาชิกในแฟนเพจผมได้ติดตามได้บูชาพระสวยๆนะครับใหม่แกะกล่องแกะซีลเลยนะครับต้อนรับนะฮะต้อนรับงานใหญ่นะฮะไวๆนี้นะครับไงก็ฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็ครบแล้วนะพี่นะไวมา8คู่นะครับใครไวใครได้นะพี่8คู่นะครับไม่1คนไม่กำจัดนะฮะไม่กำจัดคู่นะครับพี่จะเหมาหรือพี่อะไรได้เลยนะครับได้เลย นะครับวันนี้ก็ฝากขอบพระคุณมากๆนะครับจากพี่ๆที่เข้ามาติดตามด้วยแล้วกันนะครับไว้จะมีของดีๆมาแบ่งปันพี่น้องอีกนะฮะวันนี้ก็กล่าวขอบพระคุณขอบพระไทยทุกท่านด้วยนะครับนะที่นะเข้ามาอุดหนุนน้องนะครับใครไวรายการไหนก็นะครับอย่าโกรธอย่าเคืองกันนะพี่นะต้องอยู่ที่ ตามเลยตามพี่โทรมาไลน์มาใครไวก่อนนั้นตอบก่อนตามเวลาเลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากครับ